สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆหนึ่งแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่คลองสี่คลองหลวงปทุมธานีนะคะ ที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นล็อกๆนะคะ ล็อกประมาณ 50 ตารางวานะคะ ถนนตรงหน้านี้นะคะ กว้าง 8 เมตรนะคะ เป็นถนนของอบต.นะคะ เข้ามาจะดำเนินการนะคะ ที่ดินนะคะของเรานะคะจะยาวเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะคลองแอนตรงนู้นเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินคลองสี่คลองหลวงปทุมธานีนะคะ ห่างจากมอเตอร์เวย์คลองสี่แค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศโดยรอบนะคะ พบที่ดินสวยๆนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เฟส2นะคะ คลองสี่คลองหลวงปทุมธานีค่ะ เฟสแรกลูกค้าซื้อเหมาแปลงกับเราไปเมื่อไม่นานนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นเฟส2นะคะ คอยติดตามนะคะ เพจโมเมขายที่ดินนะคะ YouTube โมเมขายที่ดินนะคะ 0924982979 ค่ะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ